สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมมาพ้อกับรายการ ลูกอีสาน ข้ามถิ่นพี่น้อง กับบ่าวยุทธ
Wow.
ลูกอีสานข้ามถิ่นพี่น้องจะมาหากันเมนู แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เมนูนี้ก็คือเรียกว่าเมนู แคบหมูพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนวันนี้บ่าวยุทธร้อยบวก ลูกอีสาน หากินข้ามถิ่นพี่น้อง เมนู ทอดแคบหมูพี่น้อง ฟูดีบ่พี่น้องว่า สูตรนี้ฟูดีเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้มหมูหนังหมูแล้วเฮาหั่นแล้วไปตากแดดเด้อพี่น้องเพราะให้มันกำๆหมาดๆจักหน่อย แล้วก็มาทอดพี่น้อง ตากแดดเดียวพี่น้องไม่ต้องตากหลายแดด แล้วมาทอดพี่น้องเบิ่งผลงาน กรอบ ฟู ทั้งฟูทั้งกรอบ แซ่บนำกันพี่น้อง อันนี้เคล็ดลับง่ายๆนะครับพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดยุ่งยาก แคบหมู ก็แค่นำหนังหมู มาต้มน้ำ นี่ครับพี่น้อง กรอบบ่ ฟูกับฟูกรอบกับกรอบพี่น้อง แค่นำหนังหมู มาต้มครับพี่น้องมาต้มให้สุกแล้วก็มาหั่น ฟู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  ปองแรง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  แล้วมาหั่นแล้วก็ไปตากแดดซื่อๆพี่น้อง นี่ครับ หั่นประมาณนี้แหมพี่น้อง กินนิดหน่อยนะครับไปตากแดด ตากแดดแล้วก็มาแช่บ่วะแช่น้ำมันหมู แช่น้ำมันเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง แช่ไว้จักหน่อยแล้วก็มาทอด สูตรนี้ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ครับ เอาครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องโปรด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยุทธให้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ลงโดนแล้วพี่น้องเอาสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องของบ่าวยุทธ ลูกอีสานข้ามถิ่นนะครับผมขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ